ประเทศผู้นำในการผลักดันให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้า อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อี พี นี้นะครับเราก็จะพาทุกคนไปส่องสองประเทศที่พยายามผลักดันให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้า รวมถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ โดยประเทศแรกนั่นก็คือประเทศนอร์เวย์ ซึ่งเป็นประเทศผู้นำด้านการใช้รถยนต์ไฟฟ้า โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ มีสัดส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ใหม่ทั้งหมด และปัจจุบันนะครับก็กลายเป็นประเทศแรกของโลกที่ขายรถยนต์ไฟฟ้า อี วี แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประเทศนี้นะครับก็มีประชากรไม่มาก โดยอยู่ที่ราวๆ หก ล้านคน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศต้นแบบในการใช้รถยนต์ไฟฟ้า อี วี รถยนต์รุ่นใหม่ๆที่ขายในประเทศนอร์เวย์ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า โดยนโยบายการบีบให้ประชาชนต้องมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาลนอร์เวย์นะครับ ก็มีหลายปัจจัยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการจูงใจทางการเงินที่เข้มข้น ในเรื่องของภาษี ไม่ว่าจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าล้วนที่ถูกกว่ารถยนต์น้ำมันเป็นอย่างมาก รวมถึงใครที่ซื้อรถยนต์น้ำมันหรือว่ารถยนต์สันดาปนะครับ ต้องเสียภาษีคาร์บอนไดออกไซด์ การลดค่าธรรมเนียมต่างๆสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นค่าผ่านทางด่วน ค่าเรือเฟอร์รี่ ค่าจอดรถสาธารณะในหลายพื้นที่ รวมถึงการอนุมัติให้รถยนต์ไฟฟ้าใช้ช่องทางพิเศษได้ในบางพื้นที่ เพื่อกระตุ้นให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานีชาร์จเร็ว และการผลิตพลังงานไฟฟ้าเกือบทั้งหมดจากพลังงานน้ำที่เป็นพลังสะอาด ต้นทุนการผลิตต่ำ ทำให้ค่าไฟสำหรับการชาร์จรถยนต์ไม่แพง และเป็นการดูแลระบบตั้งแต่ต้นน้ำ กระตุ้นให้ประชาชนนอร์เวย์เห็นความสำคัญถึงสิ่งแวดล้อมและการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นโยบายและมาตรการเหล่านี้นะครับ ก็ทำให้ประชาชนชาวนอร์เวย์เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และบรรลุเป้าหมายการยกเลิกการขายรถยนต์สันดาปภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งนโยบายเหล่านี้นะครับ ก็ไม่ได้มีผลดีเพียงอย่างเดียว โดยแลกมากับความเสี่ยงต่างๆนะครับ ซึ่งหากการใช้รถยนต์ไฟฟ้า อี วี เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความต้องการไฟฟ้าก็จะพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งก็อาจจะต้องนำมาสู่การลงทุนอย่างมหาศาลในการอัปเกรดโครงข่ายและระบบส่งจ่ายไฟฟ้าเพื่อชาร์จให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปหลายๆ อี พี นะครับว่าเทคโนโลยีการชาร์จตอนนี้ก็ค่อนข้างจะรวดเร็วแบบก้าวกระโดด จากก่อนหน้านี้นะครับ อี วี หลายๆแบรนด์มักจะชาร์จเร็วเพียง สอง ซี เท่านั้น ซึ่งมีเพียงไม่กี่แบรนด์ที่ชาร์จเร็ว สาม ซี แต่ผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จเร็ว สี่ ซี ถึง ห้า ซี กันเยอะแล้ว รวมถึงแบรนด์ byd และ catl นะครับ ที่ตอนนี้พัฒนาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าให้ชาร์จเร็วในระดับ สิบ ซี ถึง สิบสอง ซี เรียกได้ว่าชาร์จเพียง สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ก็วิ่งได้ไกล สี่ถึงห้าร้อย กิโลเมตร รองรับกำลังไฟระดับเมกะวัตต์ charger หรือ หนึ่งพัน กิโลวัตต์ ส่วนเรื่องของการลดภาษีเพื่อกระตุ้นให้คนหันมาใช้ยานยนต์ อี วี นะครับ หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้า มันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการสูญเสียรายได้จากภาษีเข้ารัฐบาล โดยภาษีเหล่านี้นะครับ พอรวมกันมากๆก็ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควร ซึ่งการจะกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงระดับนี้นะครับ ก็ต้องมีการแลกกันมาบ้าง อีกหนึ่งประเด็นนะครับ นั่นก็คือเรื่องของปัญหาขยะแบตเตอรี่ โดยรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ในนอร์เวย์ยุคแรกๆ แบตเตอรี่อาจจะเริ่มหมดอายุการใช้งาน ซึ่งก็อาจจะเกิดขยะแบตเตอรี่จำนวนมหาศาล ซึ่งวิกฤตนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ทางนอร์เวย์จะลงทุนในส่วนของการพัฒนาการรีไซเคิลแบตเตอรี่ และบริการอื่นๆที่เกี่ยวกับระบบรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งโรงงานรีไซเคิลแบตเตอรี่ในนอร์เวย์นะครับ ก็จะมีโรงงาน Hydrovolt ซึ่งเป็นโรงงานสำหรับรีไซเคิลแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ตั้งอยู่ในเมืองเฟรดริกสตัด อันนี้ไม่รู้ว่าแอดมินเรียกถูกหรือเปล่านะครับ โดยบริษัทนี้นะครับเป็นการร่วมทุนระหว่าง Northvolt จากสวีเดนและ Hydro ซึ่งเป็นบริษัทผลิตอลูมิเนียมจากนอร์เวย์ ปริมาณการรีไซเคิลแบตเตอรี่นะครับก็ทำได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตันต่อปี เทียบเท่าการรีไซเคิลแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า สองหมื่นห้าพัน คันนะครับต่อปี โดยกู้คืนวัสดุสูงสุดได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งอลูมิเนียม ทองแดง พลาสติก black mass ที่มีส่วนผสมของนิกเกิล แมงกานีส โคบอลต์ และลิเธียม อีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทำการรีไซเคิลแบตเตอรี่ในนอร์เวย์นะครับ ก็จะเป็นบริษัท Stena Recycling ซึ่งเพิ่งเปิดทำการในนอร์เวย์เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ และร่วมกับบริษัท อี วี Hub โดยปริมาณการรีไซเคิลนะครับสูงถึง สามพัน ตันต่อปี นอกจากนี้นะครับยังมี partner เป็นนิสสันยุโรปเพื่อนำแบตเตอรี่รถยนต์ที่รีไซเคิลแล้วกลับมาใช้ใหม่ หนึ่งสิ่งที่สังเกตได้นะครับ จากการเปลี่ยนผ่านสู่รถยนต์ไฟฟ้าของนอร์เวย์นะครับ ก็จะเป็นการลงทุนต่างๆ และการสูญเสียรายได้ในเรื่องของภาษีชั่วคราว เพื่อแลกกับผลตอบแทนระยะยาว รวมถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็ต้องมาดูว่า นอร์เวย์จะลดมาตรการจูงใจทางการเงินสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี และปรับกลยุทธ์เรื่องภาษีใหม่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ให้เป็นกลางมากขึ้นอย่างไรบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต ส่วน สิบ อันดับรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่ขายดีที่สุดในนอร์เวย์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันดับหนึ่งนั่นก็คือ Tesla Model Y ซึ่งรุ่นนี้ก็ครองอันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่อง โดยปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ยอดขายในนอร์เวย์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหก คัน อันดับ สอง นั่นก็คือ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ยอดจดทะเบียนสะสมตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยหนึ่ง คัน อันดับ สาม Volkswagen ไอ ดี โฟร์ ยอดจดทะเบียนสะสมถึงเดือนมิถุนายนนะครับ อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คัน อันดับ สี่ Volkswagen ไอ ดี เซเว่น ยอดจดทะเบียนสะสมตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนายนนะครับ อยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบห้า คัน อันดับ ห้า Volkswagen ไอ ดี ทรี ยอดจดทะเบียนสะสมตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนายนนะครับ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม คัน อันดับ หก Nissan Ariya ยอดจดทะเบียนสะสมนะครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปด คัน อันดับ เจ็ด นะครับ Skoda Enyaq ยอดจดทะเบียนสะสมเท่ากันกับ Nissan นะครับ ที่ สองพันแปดร้อยแปด คัน อันดับ แปด Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ ยอดจดทะเบียนสะสมเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปด คัน อันดับ เก้า byd Sealion เซเว่น ยอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คัน และอันดับ สิบ Tesla Model สาม นะครับ ยอดจดทะเบียนสะสมอยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า คัน ซึ่งจากตัวเลขเหล่านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Tesla Model Y เนี่ยยังคงครองอันดับ หนึ่ง และปริมาณที่นำโด่งนะครับ ทิ้งห่างอันดับ สอง ค่อนข้างมาก โดยดูจากตัวเลขนะครับ อันดับ หนึ่ง เนี่ยถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันเลยนะครับ แต่ว่า Toyota อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย คันเท่านั้น แล้วก็ในนอร์เวย์นะครับ Top สิบ เนี่ยมีรถยนต์ไฟฟ้า อี วี จีนแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ติดโผนั่นก็คือ byd Sealion เจ็ด ส่วนที่เกาะกลุ่มอย่างเหนียวแน่นนะครับก็คือ Volkswagen ซึ่ง Volkswagen นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้รับความนิยมในประเทศจีนด้วยเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งประเทศนะครับ นั่นก็คือประเทศเวียดนาม ที่ตอนนี้นะครับก็เริ่มจะผลักรถยนต์มอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันสู่ปากเหว เตรียมแบนมอเตอร์ไซค์น้ำมันไม่ให้วิ่งในกรุงฮานอยภายในปี สองห้าหกเก้า หรือปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ โดยอ้างว่าเป็นการเร่งการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศ ที่อยู่ในระดับรุนแรงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดหมื่น รายต่อปี จากปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวเนื่องกับคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่ โดยมีรายงานว่าปัจจุบันเวียดนามใช้จักรยานยนต์มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคันทั่วประเทศ โดยมีจักรยานยนต์ถึง เจ็ด ล้านคันนะครับ อยู่ในฮานอย และแปดล้านห้าแสนคันอยู่ในโฮจิมินห์ ซึ่งทางเวียดนามนะครับก็พยายามเปลี่ยนให้ผู้คนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า โดยเป็นรถยนต์อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รถจักรยานยนต์อย่างน้อย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีนโยบายมอบเงินอุดหนุน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับผู้ที่เปลี่ยนมาใช้จักรยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ราคาขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนโยบายเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เจ้าตลาดในเวียดนามยอดขายตกลง ไม่ว่าจะเป็น Honda เวียดนาม Yamaha Motor เวียดนาม พี อาร์ จี โอ เวียดนาม เอส วาย เอ็ม เวียดนาม หรือแม้กระทั่ง Suzuki เวียดนามนะครับ และเป็นช่องทางให้รถยนต์เจ้าถิ่นผงาดอย่าง VinFast โดยมีรายงานว่ายอดขายเพิ่มขึ้นถึง สามร้อย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับรถจักรยานยนต์นะครับ ตามด้วยอีกหนึ่งแบรนด์นั่นก็คือยาเดีย ที่มียอดขายเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงทาง Honda เวียดนามนะครับ ก็วางแผนจะเปิดตัวรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในเวียดนามด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลยจากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.